วันนี้เชื่อว่าหลายคนได้ติดตามการแถลงข่าวของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะที่ออกมาบอกว่าเปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จในคดีการเสียชีวิตคุณแตงโมค่ะ วันนี้เอาทั้งคลิปวิดีโอการชันสูตรศพคุณแตงโม เปิดภาพสนทนา ข้อความ ของคุณหมอที่มีการพูดคุยกันว่าจะมีการสร้างหลักฐาน แล้วก็มีคลิปเสียง แล้วก็มีข้อสงสัยอีกหลายๆข้ออีกหลายประเด็นเลยที่ตำรวจก็ยังตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าตกใจนั่นคือคลิปวิดีโอการชันสูตรศพคุณแตงโมค่ะ ที่มีการเอาศพคุณแตงโมจริงออกมา แล้วทำการชันสูตรด้วยการนำจำลองเหตุการณ์ด้วยการนำใบพัดเรือ เอามาลองหมุนมือ ด้วยคุณหมอคนสวย คุณอัจฉริยะเรียกแบบนี้คุณหมอคนสวยเป็นการจำลองเอามาหมุนเพื่อให้ใบพัดมันตรงกับรอยบาดแผลของคุณแตงโมแล้วก็ระบุ ลงไป ประชาชน เห็นแล้วค่อนข้างตกใจนะคะเพราะคลิปนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่มันไม่เหมาะสมเลย มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้านหลังพื้นก็สกรปรก นี่คือการชันสูตรศพ แบบเป็นทางการตามขั้นตอนกระบวนการที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ หลายคนตั้งคำถามคุณอัจฉริยะ บอกแบบนี้เลยนะว่ามันเป็นการลักศพคุณแตงโมออกมาโดยที่คุณแม่คุณแตงโมก็ไม่ทราบทนายความก็ไม่รู้ควรที่จะมีการขออนุญาตดำเนินการก่อนแต่ถึงแม้ว่าคุณแม่คุณแตงโมไม่ติดใจ อัจฉริยะติดใจเพราะมันถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินค่ะ คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยนะเรื่องนี้ผบ.ตร.รู้แล้ว ถ้าผบ.ตร.ไม่ดำเนินการ ใน4วันจะมีผู้ใหญ่ไปพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ อยากจะให้ตั้งคณะทำงานชุดใหม่มาเลย เพราะหลายๆอย่างหลักฐาน มันตอบไม่ได้ สังคมยังสงสัย คุณอัจฉริยะบอกว่าทรายในมือของคุณแตงโม รองเท้าคนบนเรือก็สามารถนำสืบได้ว่าทรายเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่ บนเรือไม่มีคราบเลือดค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ของคุณอัจฉริยะบอกว่าบาดแผลน่าจะโดนของมีคมอย่างที่เปิดขวดไวน์ก็ไม่มีใครพูดถึง บาดแผลของคนบนเรือก็ไม่มีใครพูดถึง อยากจะให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา ก็ต้องรอดูฝากไปถึงผบ.ตร.แล้วถ้าไม่ทำอาจจะมีแจ้งความผบ.ตร.ด้วย พอมาวันนี้เปิดคลิป ทางด้านพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโพสต์ Facebook ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะคะ ถึงเรื่องของการชันสูตรนี่แหละ บอกว่าเลวมากเอาใบพัดกับศพมาใช้เป็นเครื่องมืออย่ามาตอแหลว่าทดลองสิ่งที่ทำมันถูกต้องไหมทั้งหลักการทางวิชาการจริยธรรมขบวนการวิจัยระเบียบขั้นตอนการดำเนินการความพร้อมของสถานที่อุปกรณ์และบุคลากรที่มาทดสอบมันจำเป็นแค่ไหนถึงต้องเอาศพมาทดลองมีวิธีอื่นตั้งเยอะแยะเช่นหุ่นจำลองเสมือนจริงผู้ป่วยสมมุติ พอเห็นวิดีโอปาหีเมื่อวันที่ 21 มีนาคมการนำเอาแต่ใบพัดมาหมุนเทียบบาดแผลมั่วซั่วมากใบพัดกระแทกขาอีกต่างหากวันรุ่งขึ้น 22 มีนาคมจึงได้ทดสอบหลักการกับผู้ป่วยสมมุติซึ่งขีดเส้นตามแนวบาดแผลพบว่ามันเป็นไปได้ถ้าหมาออกลูกเป็นลิง ตอนแรกไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นเพราะความโง่เลยให้อภัยแต่พอเห็นภาพโป๊ะแตกและเนื้อหาอื่นๆหลอกลวงประชาชนรู้เลยว่าฉลาดแต่เลวมากถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่โดนบันดาลให้โป๊ะแตกป่านนี้ถูกหลอกกันทั่วประเทศแล้วปล.ขอโทษที่ใช้คำพูดรุนแรงแต่ถ้าใครได้เห็นวิดีโอนี้รับรองฟิลขาดยิ่งกว่าผม ก็คือ การเอาศพคุณแตงโมมาทำกับใบพัดแล้วก็หุ่นจำลอง โอ้โห รอดูกันต่อไปนะคะ เรื่องนี้ถึงแม้ว่า 24 พฤษภาคมนี้จะมีการเผาศพคุณแตงโมแล้วแต่ในเรื่องของคดีมันเหมือนยังจบ ไม่ลงจริงๆค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคนสามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา 150 บาทค่ะเป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีอร่อยมากและยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะหากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนหรือทางด้านล่างคอมเมนต์เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้วกดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะหรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะรับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ